สวัสดีครับพี่ไก่ วันนี้จะมาวิเคราะห์ที่ใน เอ็ม ที โฟร์ นะพี่ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่ไก่ โอเค พี่ไก่ครับ วันนี้ day ไอ้ week นะครับพี่ไก่ week เราจบที่เขียวนะครับ แต่ละเขียวชุดเนี่ยมันเหมือนกับการลังเลนะครับพี่ไก่ แต่ว่ามีข้อสังเกตก็คือเขาจบ เขาจบในในขาขึ้นนะครับพี่ไก่ เขาจบในขาขึ้น มาดูชุดนี้ก็ได้ครับ ผมจะพาให้พี่พี่ไก่ดูชุดชุดนี้ อย่างเช่นชุดนี้นะพี่ไก่ เนี่ยครับพี่ไก่ เขาเขียวขึ้นมา เขียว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  แล้วทีเนี้ยเขาลงมาปึ้ง แล้วขึ้นไป แต่แต่ชุดนี้มันมันจบแดงนะครับ วันถัดมามันสัปดาห์ถัดมามันมันก็จบเขียวนะครับ แล้วก็ไซด์เวย์แล้วก็ลงมานะครับ อันนี้อาจจะไม่อาจจะไม่เอ่ออาจจะไม่เข้ากับตัวอย่างของเรานะครับพี่ไก่ นี่เราเราลองไปหาดูครับพี่ไก่ ชุดที่มันเป็นแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นยังไงนะครับพี่ไก่อืมก็ลักษณะที่เจอต้านนะครับพี่ไก่ประมาณนี้แหละขึ้นไปปุ๊บเขียว ก็เหมือนกับที่เนี้ยเขียวเขียวเขียวทุกเนี้ยถูกต้องละเขียวเขียวแล้วก็เกิดที่ต้านพอดีนะครับ แล้วทีเนี้ยจบแดงปุ๊บเขียวแดงเขียวแดงอะไรประมาณนี้ครับพี่ไก่โอเค ชุดนี้คือคือวีคเนี่ยมันก็เป็นกรอบของมันนะพี่ไก่นะ แล้วทีเนี้ยเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเนี่ยก็มาชนกรอบนี้ ต้านชุดนี้ก็มีการย่อเป็นธรรมดานะครับพี่ไก่โอเค อยู่ที่ว่า อันนี้มองมองมองภาพในในมุม week นะครับพี่ไก่ มองภาพในมุม week เนี่ยอาจจะลงมาที่นี่ก็ได้นะครับพี่ไก่เขาไปเจอก็เขาไปเจอแนวต้านมาก็อาจจะอย่างนี้หรือแบบนี้นะครับ ชุดเนี้ยถ้าเขาจะขึ้นเนี่ยมันต้องชุดนี้มันต้องยืนขึ้นไปก่อนมาหานี่แล้วก็กดแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ครับพี่ไก่โอเคเราเราเล่นตามแท่งตามตาม week ตาม day นะครับพี่ไก่แล้วก็เช็คแค่สอง สอง สอง time frame ก็ได้นะครับโอเค ชุดนี้ผมมองว่ามันมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปก่อนนะครับพี่ไก่ขึ้นไปเออเป็นมันมองมองเป็นการเบรกก็ได้นะครับพี่ไก่มัน break break ขา sell ของแท่งเนี้ยแล้วจบลังเลนะครับพี่ไก่จุดจบลังเลแล้วก็จบจุดอยู่มันยังอยู่อยู่เทนขาขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะหลุดเนี่ยชุดนี้มันต้องหลุดนะพี่ไก่นี่ชุดนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าถ้าตีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับพี่ไก่ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นแนวรับของ week นะครับพี่ไก่ตัวนี้ชนไว้ตัวนี้ก็ sideway เนี่ยมันก็ต้องลงมาอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้คือมองมองภาพใหญ่มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ครับ อาจจะเกิดก็เกิดนานนะครับพี่ไก่เกิด โอ้หลายเดือนนะครับโอเคเราไปดู day ของเรานะครับ day นะครับพี่ไก่ day อ่าเขาถ้าถ้ามองว่าชุดเนี้ย เขาตัดตัดเทนขาขาขึ้นมาแล้วนะครับพี่ไก่ ชุดเนี้ย เป็นไปได้นะครับพี่ไก่เขาอาจจะมา เขาอาจจะมาทดสอบนะครับพี่ไก่ ทดสอบชุดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดลง อันนี้คือคือการขึ้นไป test แล้วก็ test ที่ที่เนี้ยแล้วก็กดลงนะครับพี่ไก่ อันนี้คือมอง มองในมุม day มันอาจจะ โอ้โหเป็นสัปดาห์เป็นอาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า เรา เรารู้แล้วว่าชุดเนี้ยนะครับพี่ไก่ คือมันบอสมาแล้วอะชุดเนี้ย อาจจะไปทดสอบแค่นี้ก็ได้หรือค่อยลงนะครับพี่ไก่หรือนะครับหรืออาจจะขึ้นไปเข้าข้างบนแล้วก็ ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับพี่ไก่ คือมันต้องมีการไปทดสอบแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ทดสอบทดสอบแค่เท่านี้ใช่ไหมแค่แค่แค่นี้สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ ไหลลง นะครับไหลลงอาจจะ ชุดนี้ที่ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้ อาจจะมีการดันราคาขึ้นไปต่อนะครับโอเคโอเคครับพี่ไก่ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราตี Fibo ชุดนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าชุดนี้มันบอสเนาะ ตีดู มันก็ทดสอบแค่สาม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองมันก็มีโอกาสที่ขึ้นไปที่ ห้าสิบหกสิบจุดแปด แล้วก็ค่อยกดลงก็ได้นะครับพี่ไก่อันนี้มุม day นะครับเราก็ต้อง เราก็ต้องเล่นในขา buy ขึ้นไปก่อนครับถ้าเกิดว่าเขาแสดงให้เราเห็นนะว่าเขาจะขึ้นนะครับพี่ไก่ ถ้าเขาจะขึ้นนะพี่ไก่ชุดเนี้ย เอ่อ เนี่ยพี่ไก่ ชุดนี้มันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ลงถ้าเขาจะขึ้นเนี่ย ตรงนี้อย่างนี้ก่อนแล้วก็มาทดสอบชุดนี้แล้วก็ลงมา เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องยืนเหนือชุดนี้ก่อนนะครับค่อยจะขึ้นไปที่ทดสอบชุดนี้แล้วค่อยกดลงแล้วก็ขึ้นไปนะครับมันจะเป็น คิว เอ็ม พอดีเลยนะครับพี่ไก่ โอเคครับเราเมื่อเมื่อในเมื่อเรารู้แล้วว่า Day เนี่ยมันก็ยังอยู่แนวรับนะครับพี่ไก่อยู่แนวรับนะ แนวรับชุดนี้จาก แนวต้านลงมา ลงมาแล้วขึ้นลงไม่ได้แล้วก็ดีดปึ้งขึ้นไปนะครับพี่ไก่ ชุดนี้ก็มองเป็นแนวรับนะครับ แนวรับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่าอันนี้คือเรา เราเอาวิชาเปรียบเทียบแท่งเทียนมาเนาะ มันก็ แดงนะครับแดงคุมชุดนี้ แดงแล้วก็เขียวมีแท่งนี้ก็มีโอกาสที่จะแดงแต่แต่ต้องดูด้วยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับเขาอยู่ที่แนวรับเราก็ต้อง sell สูงสูง sell ชุดนี้ไหมหรือว่าชุดนี้ไหมหรือว่า ชุดไหนนะครับเราก็ต้องรอ ดูแท่งเทียนที่เขาแสดงให้เราเห็นนะครับ โอเคครับพี่ไก่มาดู เอช สี่ นะครับ เอช สี่ เนี่ย ตอนแรกที่เขาทำเป็น bearish bearish flag นะครับพี่ไก่ bearish flag คืออะไรนะครับ bearish flag ก็คือชุดนี้ นะครับ ที่เขาทำแล้วเขา sideway แล้วก็ทะลุปึ้งลงมาลงมาก็มาอยู่แนวรับ ชุดนี้คือแนวรับนะครับพี่ไก่ชุดนี้ นี่ก็คือ แนวรับจากแนวต้านใช่ไหม ยิงขึ้นไป เนี่ยจากแนวต้านขึ้นไม่ได้ sideway ลงมาลงมาเนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับเพื่อน ปึ้ง เนี่ยอยู่ที่ว่าชุดนี้เขาจะเฉลยไปฝั่งไหนนะครับ ลงมาชุดนี้ก็เป็นมุมนะครับพี่ไก่ มุมนี้ อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเขาจะ เขาจะเฉลย นะครับ เขาจะเฉลย ชุดนี้ไหมนะครับหรือ ลงมาข้างล่างชุดนี้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องเดานะครับเพราะว่า ชุดเนี้ย ทั้งตรงนี้มันคือแนวรับนะครับมันคือ demand นะครับ เพราะว่าเราเล่นตาม day นะครับเราจะเลือกว่าเราจะเล่นชุดไหนหนึ่งชุดนี้หรือเปล่านะครับชุดนี้ไหมอ่ะชุดนี้มันเด้งแล้วนะสองชุดลงมาชุดนี้โอเค แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะเล่นได้ชุดไหนหนึ่งห้าศูนย์ไหมสี่ห้าหรือเปล่านะครับกลางทางนะพี่ไก่ที่ เอ็ม ห้า ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าลงมาชุดนี้เราก็ต้องพิจารณาว่า sell คือ sell สั้นนะมันจะมันมีโอกาสที่กลับตัวขึ้นไปลงชุดนี้ก็ได้นะครับพี่ไก่โอเค <coughs> อ่าโอเคตรงนี้มันเป็น bearish flag เนาะ bearish flag ลงมาแล้วก็ไป test ปึ้งแล้วที่นี้ลงไม่ได้ยังลงไม่ได้นะครับพี่ไก่ยังลงไม่ได้แล้วก็อาจจะ sideway ที่นี่ก่อนนะครับพี่ไก่ หนึ่งก็คือเราเห็นก็คือ ปลายไส้มันต่ำลงต่ำลงปลายไส้ชุดเนี้ย แล้วทีเนี้ย low มันยกสูงขึ้นสูงขึ้นมันอาจจะเป็น สามเหลี่ยมก่อนก็ได้นะครับสามเหลี่ยมประมาณนี้ แล้ว เลือกทางว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกทางว่าจะลงถ้าเกิดว่าเขาเลือก ปุ๊บแทงมาเนื้อเทียนปุ๊บก็ต้องขึ้นไปก่อนแล้วก็ ลงมา ลงมาอย่างนี้นะครับหรือ หรือจะเลือกขึ้นไปถ้าขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ชนก่อนนะครับค่อยลงมารอ retest sideway ขึ้น นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ก็จะเป็นกรอบนี้ครับอาจจะลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับพี่ไก่ โอเค เราก็ต้องรอรอดูไปเรื่อยๆนะครับพี่ไก่ รอเขารอเขาเฉลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพี่ไก่ โอเค มาดู เอช หนึ่ง นะครับพี่ไก่ เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง เราเห็น อ่าโอเค เราเห็นแล้วว่า ชุดนี้มันอาจจะเฉลยแบบนี้ อืม แบบนี้ ชุดที่สองนะครับ แบบนี้ไหมนะครับ ดูดูอันนี้มันอาจจะยากหน่อยนะครับโอเคเราเราเราตีแค่นี้ก่อนโอเค เพราะว่า high ต่ำลงนะ อ่ะ มองภาพใหญ่นะครับพี่ไก่ภาพใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ่อปึ้งลงมาอ่ะ sideway ขึ้นไปถึงตรงนี้ก็กดลงครับ อย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็กดลงต่อนะครับพี่ไก่ ไม่รู้นะครับอันนี้จินตนาการแต่ว่าเราก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นตามที่เขาบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพี่ไก่ โอเคชุดนี้ ชุดนี้เขาไปเจออะไรนะครับ เขาไปเจออาจจะไปเจอเช่นร้อย เอ็ม สิบห้านะครับพี่ไก่ ถ้าเกิดว่าเราเราจะเล่นอ่าเล่นสั้นเนาะ เห็นไหมมันกำลังทำตัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับพี่ไก่ เนี่ยพี่ไก่ สามเหลี่ยมแล้วเนี่ย เนี่ยชัดเลยสามเหลี่ยม อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกที่ฝั่งไหนก่อนนะครับพี่ไก่ เลือกฝั่งไหนก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นแท่ง imbalance นะครับพี่ไก่ แท่ง imbalance ยกขึ้นอ่า ยกขึ้น ชุดนี้มันก็ต้องมีการกดได้ละ กดแน่ๆอ่ากดลงมากดลงมาชุดนี้ อยู่ที่ว่าชุดนี้จะลงอย่างนี้ไหมหรือว่ามาแค่นี้นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับพี่ไก่ชุดนี้ก็จะถ้าเกิดว่าขึ้นนี้ชุดนี้ก็จะเป็นแนวรับ เล็กๆอ่า ก็จะขึ้นต่อไหมนะครับพี่ไก่ อาจจะนานหน่อยครับเพราะว่าผมเอาผมเข้าใจก่อนนะครับ เนี่ยพี่ไก่ จะมาทดสอบอีกรอบนึงหรือเปล่านะครับค่อยกดหรือถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นนะครับเขาจะขึ้นไปข้างบน ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมัน คือกราฟมันจะเปลี่ยนแล้วนะถ้าขึ้นไปข้างบน กราฟจะเปลี่ยน อยู่ที่ว่าชุดเนี้ยจะกดลงได้ไหมนะครับถ้ากดลงได้ก็เสียเทนก็ลงมาเหมือนเดิมนะครับอาจจะมาใส่ไว้ที่นี่ก็ได้แล้วขึ้นไปต่อนะครับชุดนี้อาจจะเป็นแนวรับ โอเคครับพี่ไก่ <laughs> ประมาณนี้นะครับจินตนาการกราฟ มาดู เอ็ม ห้า นะครับพี่ไก่เป็นไงบ้าง เอ็ม ห้า โอเค เอ็ม ห้า เสียเทนแล้วนะพี่ไก่ชุดนี้ พี่ไก่เห็นปะ เทนเนี่ย หลุด อยู่ที่ว่านี่ อันนี้คือเบรกกั้นราคา ลงไหม นะครับจะมีชุดนี้ เล็กๆนะ ถ้าไม่ลง นูนเลย นะครับ ถ้าไม่ลงก็ นูนเลยเป็นเทน ตามเทนของสามเหลี่ยมนะครับพี่ไก่ ถ้าเกิดว่าเรา เอ็ม ห้า เราก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับพี่ไก่ ตอนนี้ก็ยังอยู่แนวรับอยู่ แนวรับ ที่หนึ่งนะครับเนี่ย ชุดนี้คือแนวรับนะครับพี่ไก่ โอเคครับพี่ไก่ประมาณนี้นะครับ วิเคราะห์ เอ็ม ที สี่ มันจะ มันจะไม่ถนัดเหมือน เอ็ม ที เหมือนเหมือน TradingView นะครับพี่ไก่โอเคครับประมาณนี้